สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ผมมาพบกับอู๋นำไชยวันหวยออกเด้อครับ วันหวยออก ตามแนวทางตัวเลขของแอดเพ็ญครับผมนี่แหละครับแอดเพ็ญ ตามกันต่อครับผมแนวทางตัวเลขวันหวยออกแอดเพ็ญงวดที่ผ่านมาเพิ่นหลุดไปหลักร้อยเด้อครับท่านผู้ชมบ่เข้าครับเพิ่นเป็นสิบหน่วยบน มื้อนี้ มาอีกแล้วครับผม นี่แหละครับแม่ เอฟ ซี ใจดีส่งมาให้ด่วนๆครับผมก็มาลง วันหวยออกเช้านี้แหละครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ติดตามกันต่อครับผม แนวทางตัวเลข มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มื้อนี้ก็มื้อเลขออกครับมื้อ ทดสอบเซียนแต่ละสำนัก แล้วก็ดวง เอฟ ซี ทั้งสองทุกท่านพร้อม นี่นะครับ เช้านี้ ก็เป็นเย็นๆเรื่อยๆครับท่านผู้ชมบรรยากาศอุณหภูมิ ลดลงอยู่ครับมื้อนี้ แต่ว่าบ่รู้ว่า อ่า สวยออกไป สิฮ้อน ปานใด ยังมีหนาวๆอยู่เนาะครับท่านผู้ชมไคแน่ครับบรรยากาศช่วงนี้ มันก็ ฮ้อนก็ฮ้อนบ่ได้ฮ้อนเกินไป ถ้าฮ้อนหน้าฮ้อนอีหลีนี่ก็สุดยอดได้แหละครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอบคุณ แม่ เอฟ ซี ใจดีแล้วก็แอดเพ็ญเด้อครับ ที่นำข้อมูลตัวเลข มาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านครับ ก็ขอให้สุขสมมันๆนำกัน ในงวดวันที่ สิบหกกุมภาพันธ์หกสิบเก้า หรือว่ามื้อนี้เนาะครับท่านผู้ชม นะครับ บรรยากาศหนองน้ำ น้ำท่วมสิลดครับท่านผู้ชม น้ำท่วมจะลด นี่นะครับ เด็กน้อยมาเล่นดีขนาดครับแต่ละมือเห็นซุมือเลยครับท่านผู้ชม น้ำกับ มันก็เลิกเติบอยู่เด้อครับถ้าลงไปเรื่อยๆนี่ อันตรายครับ นะครับ เด็กน้อยเต็มเต็มหนอง มีแต่ซ้ำหนองพี่นี่แหละครับผมหน่อยก็หนองพี่ก็มี เล็กหน่อยปห้าปหก มาเล่นน้ำอยู่หนองนี่แหละครับท่านผู้ชมเห็นซุมือ อันตราย โอ้บรรยากาศมื้อนี้ก็ ไคแน่ครับผม ออกเย็นๆบ่ฮ้อนครับยามมื้อเช้าบ่ได้ฮ้อนเอา มักครับผมพอดี เดี๋ยวพาไปเบิ่งวิวทางปุ่น วิว หม่องหนอง เพิ่นดูดน้ำไป ให้ใช้ คลิปแรกลงให้สะก่อนนะครับท่านผู้ชมสำหรับแอดเพ็ญเดี๋ยวคลิปสองผมจะ ไปหาเบิ่ง นี่แหละครับ บรรยากาศ อีสานบ้านเฮาครับท่านผู้ชม หนองยางครับ นี่นะครับ ตะเวนพ่วมที่ขึ้นสูงๆ เป็นไงกันแน่ครับทางบ้าน เอฟ ซี ทางช่อง อยู่ดีขึ้นสำบายบ่ครับ อุณหภูมิ ลดลงกันบ่ครับยามมื้อเช้า ดูแลสุขภาพกันไปครับท่านผู้ชม บางหม่องก็มีฝนตก มีฝนบ่ครับผมทางบ้าน เอฟ ซี อยู่นี่บ่ทันตกจักเทื่อครับฝน มีแต่เป็นหวบครึมๆมาแล้วก็บ่ตก ฮ้อนเอาล่ะครับผมแต่ละมื้อ ช่วงบ่ายๆเที่ยงๆนี่แหละครับเนาะเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งตัวเลขอยู่ท้ายมอไซค์เนาะครับ มอไซค์ แนวทางตัวเลขของ แอดเพ็ญครับผม แอดเพ็ญ สิบหน่วยบนวันที่ผ่านมาหลุดไปเข้าหลักร้อยครับท่านผู้ชม หลุดไปเข้าหลักร้อย ตามไหมครับท่านผู้ชม เอา นี่ครับ แอดเพ็ญงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกสิบเก้าครับผมสิบหน่วยบน ศูนย์หนึ่งสองสามนี่นะครับ ศูนย์หนึ่งสองสาม เป็นแนวทางตัวเลขเด้อครับให้ทุกท่านได้ คิดวิเคราะห์แยกแยะนำกัน เป็นเพียงแนวทางครับผมศูนย์หนึ่งสองสามเลี่ยงใส่ลายเลยครับท่านผู้ชม บ่ศูนย์กับหนึ่งกับสองกับสามนี่แหละครับผม เอาลองเบิ่งครับแคปหน้าจอได้เลยครับสำหรับแนวทางตัวเลขแอดเพ็ญ สิบหน่วยบนงวดนี้ครับหรือว่ามื้อนี้ล่ะเลขสิออก บ่ายสามครึ่งรู้กัน สำหรับแนวทางตัวเลขแอดเพ็ญ เอฟ ซี ก็ สิได้เลือกซื้อกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแต่มื้อวานมื้อก่อนมื้อนี้ก็สิมี อ่าเล่นเซิร์ฟๆไปประมาณนี้เนาะครับ หรือว่าลอตเตอรี่ มันน่าจะมี มื้อเลขออก <laughs> บ่แน่ครับท่านผู้ชม ถึงรางวัลที่หนึ่งจากท่านก็คือสิดีเนาะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ เอาตามไม้ครับผมแอดเพ็ญ สิบหน่วยบนครับ สิบหกกุมภาพันธ์หกสิบเก้าครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อครับ ศูนย์หนึ่งสองสามนี่แหละครับ เลี่ยงกันมาเลยครับ ก็อยู่ที่ดวงของ เอฟ ซี อีกเทื่อหนึ่งแล้วครับบาดนี้ เอารอลุ้นครับ เผื่อมันมา สามตัวบน จับเลี่ยงกันนี่แหละครับหนึ่งสองสามที่มาอีหลีป่ะครับ <laughs> หนึ่งสองสามสามตัวบนออกตรงๆสี่ก็คือสิ เฮ่ตึมเลยเหรอครับ เอาลองเบิ่งครับ เอฟ ซี ทางช่องมีเลขมักอยู่ในใจกะสามารถเอามาจับกับ สิบหน่วยบน แอดเพ็ญได้ครับ ถ้าหลุดไปหลักร้อยคือหลุดครับผม เพราะว่าบ่มีหลักร้อย มีแต่สิบแล้วก็หลักหน่วย บนอย่างเดียว นี่แหละครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน เป็นเพียงแนวทางครับ เพียงแนวทาง เดี๋ยวคลิปสองต่อไปรอเบิ่งว่าจะเป็นเซียนท่านใด มันใกล้จะฮอดมือเลขออกแล้วครับ แต่ว่าเซียนเพิ่นก็ ทยอยส่งมาคือเก่าแหละครับ นี่แหละครับต้องรอเบิ่งอีก เถื่อ รอลุ้นไปเรื่อยๆ ได้เลขมักได้เลขเด็ดกันได้ยังครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ทางช่องอู๋นำไชยทุกท่าน ตามต่องวดมาด่วนๆเป็นยังไงกันแน่ครับ ถูกรางวัล เลขท้าย กันแน่บ่ครับท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา หรือว่ารออาจารย์รับแรงงวดที่สี่นี่สิมาบ่ นี่แหละครับ เป็นเพียงแนวทางแหละครับผม เพียงแนวทางตัวเลขนำมาแบ่งปันให้ทุกท่าน ได้รับชมรับฟังนำกัน นี่แหละครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านหากชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อู๋นำไชยในเด้อครับผม เพื่อเป็นการ บ่พลาดแนวทางตัวเลขเด็ดๆดังๆที่จะมา วันหวยออกแล้วก็ตามต้องงวดประมาณนี้ครับ เอาให้เบิ่งก่อนสิจบคลิปกันไปอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับแอดเพ็ญครับผม สิบหน่วยบนครับศูนย์ หนึ่ง สอง สามต้องมีให้เห็นครับผมนี่แหละครับต้องมีให้เห็น ก็ รอลุ้นได้เลยครับผม งวดนี้ ตามด่วนๆ บ่เข้างวดนี้งวดนี้ก็จะเข้าแล้วครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาบ่เข้างวดนี้ก็สิเข้าให้ เอฟ ซี ทางช่องได้ มีทุนใช้ไปนำกัน ท้ายคลิปนี้ขอบคุณแม่ เอฟ ซี ใจดีแล้วก็แอดเพ็ญอีกครั้งเด้อครับที่นำข้อมูลตัวเลขมาแบ่งปัน อวยพรให้ทุกท่านให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงครับ เดินทางไปไสมาไสก็แคล้วคลาดปลอดภัย พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ